อื
ก็เป็นวิถีชีวิตแบบนี้อยู่แล้วโดย
ม จบวิถีชีวิตของน้องกันแนวนี้อยู่แล้วเนาะว่าเฮาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
โดยแม่น แม่น แม่นแล้วก็
พอน้องมาเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube ก็เลย
แล้วก็ถ่ายเลยโดยแล้วก็
ตายเลยก็เลยได้ได้การเลยเนาะบัดนี้
โดยแม่น
อันนี้น้องสิเฮ็ดหยังกินนี่
ต้มปลากดแล้วก็ปิ้งแหน่
น้องดาสาว
มังกร
มังกรน้องเฮ็ดของของเลยทุกคน ของเป็นของเลย ลายศิลป์คือลายศิลป์มีบ้านเฮาเนาะแต่หางามครับเอ่อเฮามาบ้านอ่าบ้านน้องดาเนาะบ้านปะจะเตียนเนาะ มาเห็นน้องน้อยนี่กำลังพัดเข่าครับน้อยๆตรงนี้เฮ็ดเป็นเลยเนาะ โอ้ เบิ่งครับนี่ โอ้ยซ้ำนี่เก่งแน่นี่เด็กน้อยนี่ ฝีมือแล้วเขาตั้มบ่ เขาตั้มบ่ เขาตั้มมือเขาสี น้องสิฟังเฮาบ่ออกเด้อครับทุกคนครับน้องสิฟังเฮาบ่ค่อยฮู้เรื่อง เห็นบ่ เก่งอีหลีนี่ เขาป้ายกะลงไปไกลกินเลยครับนี่เห็นบ่บรรยากาศบ้านปะจะเตียนเนาะบ้านน้องดาเนาะ ยูทูบเบอร์ลาวครับผมนี่ครับเพื่อนน้อง หมู่บ้านนายูครับหมู่บ้านที่มีต้นมะพร้าวล้อมรอบเนาะ บ้านนี่เห็นบ่ น้องนี่ก็เก่งอีหลีพัดเขานะเก็บได้บัดนี้เนาะ เก็บกากออกเนาะ โอ้เพิ่นนะครับบรรยากาศบ้าน บ้านนี้ที่เฮามาเบิ่งในส่วนมากเพิ่นสิ มีฟืนไว้อยู่ ตารางเนาะตารางทุก ทุกเทื่อเลยเนาะ เห็นบ่นี่ ป๊าดบรรยากาศเนาะบ้านเพิ่น โอ้นี่โอ้แสดงว่าเพิ่น เพิ่นยังเพิ่นยังตำเอาอยู่เนาะแถวนี้เนาะแสดงว่าอ่าเพิ่นยังยังใส่ใส่ครกมืออยู่เนาะ โอ้นี่ครับครกครกนี่ครกมือยังเพิ่นยังใส่ครกมืออยู่ แล้วก็อาชีพ หลักๆเลยก็คือ ตำหูกเนาะแถวนี้เนาะโอ้เพิ่นตำหูกโอ้ยเด็กน้อยก็จังก็เฮ็ดเป็นนะทุกคน ป๊าดเก่งแท้อันนี้ โอ้ อันนี้เพิ่นเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นหรอบ่เฮาถามหน่อยเด้อเพิ่นเก่งหรอบ่ เพิ่นเพิ่นเก่งแล้วได้เนาะนี่เนาะ
ก็
กำลังสอนบ่ กำลังหัดเพิ่นเนาะ น่าสิคล่องแล้วแหละเฮาว่าเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งขอถ่ายเบิ่งเพิ่นตำหน่อยเด้อ ครับเพิ่นว่าน้องกำลังตำตำหูกเนาะ ผ้าเพิ่นงามๆครับ เห็นบ่นี่
เอาไปตาม
อืม
ไปดม
ตำเป็นแต่น้อยบ่นี่ ตำเป็นตั้ง
ว่ามันตามเลยนอกดัง
โอ้ตะดางตะดางเพิ่น <laughs> เออ ถ้าตะดางนี่เพิ่นเพิ่นฟังเฮาบ่ออกครับเพิ่นฟังเฮาบ่ฮู้เรื่องเนาะตะดางตะดางนี่คือเพิ่นฟังเฮาบ่ได้เนาะ น้องนี่เป็นน้องนี่นี่คือสิฟังเฮาได้อยู่ดอกเนาะเข้าโรงเรียนอยู่บ่ บ่ครับกำลังสอน บางเทื่อเพิ่นเอ่อเป็นชนเผ่าบลูเนาะบลูมะกองเนาะแถวนี้เนาะ อ๋อไม้กระดามเพิ่นอย่างงามเลยอย่างใหญ่เลย น้องเฮ็ดของของเลยทุกคน ของเป็นของเลย ลายศิลป์คือลายศิลป์มีบ้านเฮาเนาะแต่หางามครับ อ๋อสีสันสวยงามเลย นะ โอ้มีหลายอันคักได้แนวเหยียบนะทุกคน แนวเหยียบมีบ่แม่นน้อยๆเด้อนี่นะ โอ้โห สมพอลายมันออกมางามเนาะ
แกะลงมาลาแถวมานำเลยนะ
โอ้สุดยอดสุดยอดแม่เรากำลังสอนให้เนาะแม่แม่เราสอนสอนให้ลูก นี่ครับเพิ่นสิเฮ็ดยาวๆประมาณนี้เนาะจนสุดเบิดนี่ได้นี่เบิดนี่เพิ่นก็จังสิตัดเนาะ เห็นบ่สีสีฝาฝ่ายเพิ่นอย่างงามเลยทุกคน เห็นบ่ บ้านปะ บะจะเตียนเนาะ เป็นหมู่บ้านที่อ่า อยู่ห่างไกลก็ว่าได้เนาะห่างไกลครับผมเลยแกงลิ้นมาประมาณหาลักเนาะประมาณหากิโลแล้วก็โอ้โหยาง ยางฮ้อนนะครับขับรถมาแบบยางฮ้อนเลยทุกคนเลยแต่ว่าบรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นนี่ดีเนาะเป็นบ้านบ้านนี้มีอยู่เจ็ดสิบหลังคาเนาะมีอยู่เจ็ดสิบหลังคาเฮือนเนาะทุกคนเนาะ และบรรยากาศในหมู่บ้านเนี่ยสิมีต้นไม้กลางหมู่บ้านแบบเป็นคือบ้านเฮาแต่สมัยตะกี้เนาะทุกคนเนาะอ่าแบบ ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ไปหาอยากหากินแบบ หาสอนกบสอนเขียดขุดหันขุดนี่เนาะตามห้วยตามห้องเนาะทุกคนเนาะ แต่ยังดีเพิ่นมีเครื่องสีขาวเห็นบ่ นี่แม่กำลังมาแต่หากินนะนี่ มาแต่ไห้มาแต่สวนนะนี่เนาะ มาแต่ไห้บ่แม่ มาแต่ไห้บ่โอ้เงือครัว เราเงือครัวนี่อาจสิฟังกันบ่ค่อยฮู้เรื่องกับเงือครัวไว้ก่อนเนาะทุกคนเนาะโอ้บรรยากาศหมู่บ้านประมาณนี้แหละครับผม อ่าถ้ามันบ่ฮ้อนเฮาก็สิพาย่างเลาะหลายอยู่ดอกครับแต่อันนี้มันฮ้อนครับทุกคนครับอากาศฮ้อนแห้ง ผ้าซิ่นในนี้เพิ่นเอิ้นผ้าซิ่นหยังนี่
น้องดา สิ้นมังกรเลยเป็นสิ้นจกสิ้นมังกร
โอ้ โอ้ซิ่นโจกซิ่นมันกองเนาะงามเนาะน้องเนาะแล้วก็ไอ้
โดย โดย
อันน้องมีเพจอยู่บ่
โดยเพจเพจมีสองเพจมีเพจน้องดาสาวมังกรและก็น้องดาสาวเมืองนอง
เพจหยังไง โอ
โดยเป็นภาษาไทย
้ เป็นภาษาไทยเนาะน้องเนาะ
โดย
โอ้เฮาก็ สิรบกวนน้องแค่นิดเดียวก่อนเนาะเพราะว่าน้องกำลังเฮ็ดกับข้าวเนาะน้องเนาะขอบใจเด้อเดี๋ยวเฮาจังจังคุยกันเนาะน้องเนาะ
โดย
โอ้ขอบใจขอบใจ น้องดาอันนี้ป้ายังนี่
ปรากฏ
ปลากดโอ้ปลากดเนาะเฮาก็บ่ได้เบิ่งนำ
โดย
<laughs> ปลากดเฮ็ดอันนี้น้องสิเฮ็ดหยังกินนี่
ต้มปลากดแล้วก็ปิ้งแน่
น้องดาสาว
มังกร
มังกอง
โดย
น้องมี YouTube กับน้องดาสาวมังกรคือกันบ่และเพจน้องกะ
โดย น้องดาสาวเมืองนอง
โอ้น้องดาสาวเมืองนองคือเฟซ
โดย โดย
Facebook น้องเนาะเพจน้องเนาะ
เฟซเฟซบุ๊กน้องดาน้องดาซื่อๆเป็นภาษาอังกฤษแหละแต่เพจเพจลงคลิปนี้น้องดาสาวเมืองนอง
โอ
โด้
อ่าไผอยากอ่าติดตามน้องตามสองทางที่เว้ามากะ
โดย
ติดตามได้เนาะหัวหน้าเนาะ
ขอบใจหลาย
ผมใครจะเบิ่งชีวิตของไอของสาวสาวดากะ
อืม เอ่อสาวดา
ตามมาที่บ้านประจเตียนนี่แหละ
อืมวิถีชีวิตเนาะวิถีแบบเพิ่นอยู่แบบแบบทำมาหากินแบบธรรมชาติเนาะ
ๆแม่น
อืม
ถ่ายชีวิตประจำวันแหละ
ชีวิตประจำวันเนาะ
โดยชีวิตของตัวเองเฮ็ดสวนมันปลูกมัน
โอ้ อืมเฮาก็เห็น
หากินโดย
เฮาเห็นคลิปน้องนี่คือเอ่อใส่น่าสิใส่ผ้าถุงตัวนี้ตัวนี้มั้ง มีเอ่อที่เอ่อ
โดย
ของไผน้องเอาลงน่าสิแม่นของอั่น จักของไผเอาลงแต่หากโอ้งามบรรยากาศดี และเพิ่นใส่เสียงเพลงแฮงเป็นตาเบิ่งน้องเอ้ยตอนนี้น้องสิต้มเนาะ
โดย
ต้มปลาปลาหยังก็ปลากดเนาะ
โดย โดยปรากฏถ้าภาษามังกรสิฮ้องว่าอากา
ปลากดครับน้องดา อืมภาษาภาษามากองเอิ้น
ปลา อากาอากา
อากา
อากาสังเอียง อากาสังเอียงกับปรากฏ
โอ้ ปลากดโอ
โดยปลากะอากาโดย
้ ต้มเด้อซะต้มก็ต้มคือกันแม่นบ่คำว่าต้มนี่
ต้มอบอบ
อบ
อบ
เอิบนี่คือต้ม
โดย
โอ
ภาษามังกรสิฮ้องว่าอบทางเซโปนสิฮ้องว่าต้ม
้ โอ้เซโปนชื่อว่าต้มแต่มากองสิเอิ้นว่าว่า
แม่น อบ
อบโอ
อบ
้
อบ
ถ้ากินข้าวก็เอิ้นว่า
จะโดย
จะโดยกินน้ำ
เมื่อยเด้อ
งวยเด้อถ้าอิ่ม
โดย ปะไซ
อ่าถ้าแม่นแซ่บเด้ซะ
แอม
แอมซื่อๆโอ
แอม โดยแอม้
แอมซื่อๆเนาะ
แซ่บ โดย
โอ้ขอบใจน้องเด้อเดี๋ยวจังจังเบิ่งน้องใหม่เนาะ
โดยโดยขอบใจคือกันโดย
ขอบใจขอบใจ
มาหนึ่งแล้วเนี่ย ใส่แป้งนัวเนาะ สาวลาวขาดแป้งนัวไม่ได้
ใส่เกลือก็ได้
ขาดใจได้แต่ว่าขาดแป้งนัวบ่ได้พี่น้อง แม่นว่าน้องดา
โดยแม่น
<laughs> ใส่เกลือใส่แป้งนัวครับสูตรเมนูต้มปลาเอามือจุ่มมือก็ได้น้องสาว
โอ้ <laughs> น้ำน้ำฮ้อนเลย
<laughs> เลย ครับพี่น้องครับวันนี้เป็นบุญวาสนาครับได้กินเมนูต้มปลาน้องดาสาวมังกรครับ
หดเลย
แต่ถ้าใครอยากเห็นคลิปเต็มตามไปชมได้ที่ YouTube ช่อง
น้องดาชาวมังกรโดย
น้องดาสาวมังกร ถ้าเป็นเพจก็น้องดาสาวเมืองนอง
ชาว โดย
อายุสิบแปดปี
โดย
โอ้ยังยังสิบแปดปีนี่ยังเรียนอยู่บ่
บ่
โอ้บ่ได้เรียนออกแล้วเนาะเฮาอันเฮานั่นเจอน้องอยู่อยู่เอ่อหนทางเนาะเอ่อน้องไปเอาน้ำกินแม่นบ่
ออกแล้ว แม่น
เฮาก็เฮาก็ ขับรถเลยบ้านน้องมาก็ประมาณห้าหลักครับจั่งได้กลับมาใหม่นี่ โอ้ น้องมีแฟนแล้วบ่นี่
ยัง
โอ้ยังบ่ทันมีแฟน
โดย
โอ้ น้องน้องน้องอ่าน้องชนเผ่าบลูสาวมะกองเนาะบูมะกองเนาะเขาเอิ้นเนาะโอ้
โดย
บ้าน
ปะจะเตียน
ปะจัดเตียนปะจัดเตียนเนาะ
โดย จะ
ปะจะเตียนโอ
โดยบ้าน้ปะจะเตียน
อืมขอบใจเด้อน้องเด้อขอบใจเด้อ น้องกะหลังจากใส่ฟืนแล้วก็ข้างหม้อให้มันเดือดแล้วน้องกะไปเก็บผักครับเก็บผักบัวเนาะผักหอมบัวผักหอมบัวอ่ามาล้างใส่อ่าต้มปลาเนาะทุกคนเนาะใส่ต้มปลาแถวนี้นี่เฮาเห็นนี่เพิ่นเฮ็ดเอ่อเรือนครัวนี่สิแตกต่างจากอ่าชนเผ่าอ่าบลูทางอ่าเมืองเซโปนนิดนึงก็คือเพิ่นสิเอาอิฐเนาะเอาอิฐมาก่อเอาอิฐมาก่อเป็นเป็นแท่นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาดินดินใส่ไว้บ่ให้มันไหม้ในเรือนเนาะ
โดยมังกร
อืมเป็นวิถีชีวิต
บัดเฮาโดยแล้วก็เฮาถ่ายคลิปแล้วเฮาบัดเฮาเฮ็ด YouTube แล้วเฮาก็ถ่ายเลย
โอ้ถ่ายเลย
ตอนบ่ทันได้เฮ็ดก็เฮ็ดแบบนี้ ตอนบ่ทันได้เฮ็ดคลิป
อื
ก็เป็นวิถีชีวิตแบบนี้อยู่แล้วโดย
ม จบวิถีชีวิตของน้องก็แนวนี้อยู่แล้วเนาะว่าเฮาก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำแบบนี้อยู่แล้วเนาะ
โดยแม่น แม่น แม่นแล้วก็
พอน้องมาเฮ็ดคลิปเฮ็ด YouTube ก็เลย
แล้วก็ถ่ายเลยโดยแล้วก็
ถ่ายเลยก็เลยได้ได้การเลยเนาะบัดนี้
โดยแม่นแต่ก่อนก็หาอยู่หากินแล้วก็เฮ็ดกินแบบนี้แหละ
อืมมันมันเป็นมันเป็นงานที่เฮาเป็นอยู่แล้วเนาะน้องเนาะ
โดยแม่น
อืมน้องต้มปลาแล้วน้องก็สิเอาหอมบัวใส่ครับบัดนี้คลิปน้องก็คนเบิ่งหลายคือกันเด้
อ้ายก็เบิ่งคลิปน้องบ่
อืม
เห็นช่อง
นะครับปลาต้มเนื้องามๆครับปลาต้มปลาน้องต้มปลาแล้วน้องสิปิ้งปลาแล้วบัดนี้เฮามากะลีเต่าแบบนี้มันได้บรรยากาศแบบบ้านๆนั่นเลยที่เพิ่นเอ่อเอาอิฐมาห้องแล้วเพิ่นเอาดินใส่ทางกลางเนาะบ่ให้มันไหม้เวลาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
โดย
แถวนี้เฮาถามหน่อยเด้อเฮาข้องใจข้องใจแรงคือเอ่อเพิ่นคือบ่ใช้ถ่านกัน
แบบยังมีพื้นส่วนหลายเพิ่นเคยใช้แบบนี้ เวลาเพิ่นใช้ถ่านบางบางคนบางเทื่อนก็บ่เป็นหนึ่งหนึ่งแบบมันแพงแน่แล้วก็บ่เคยจุดถ่าน แต่เกิดมาก็พากันใช้พื้นแบบนี้ผ้าพื้นแบบนี้เลย
อืมควความเคยชิน
แม่นเคยชินเฮ็ดแบบนี้เลย
โอ้ความเคยชินเนาะ เพราะว่าบางบางบ้านน่ะเพิ่นเพิ่นอาจสิเป็นแบบว่าถ้าสิใช้ถ่านต้องมาเผานำอีกเนาะน้องเนาะ
แม่น
โอ
แต่อยู่บ้านนี่บ่ได้เผาบ่ได้เฮ็ดเลย
้ อืมก็เว้าง่ายว่าเราใช้ไฟดังแล้วมันก็เป็นถ่านให้เราอยู่แล้ว
คือตอน แม่น แล้วก็ชินเคยเฮ็ดแบบนี้ เวลาคันคือตอนนั้นน้องซื้อซื้ออยู่อันนั้นต่อไปซื้อแล้วก็ว่าสิเรียนใช้คือเขาใช้แบบในเมืองแล้วก็แต่แม่เพิ่นบ่เพิ่นว่าบ่ให้ใช้นึ่งข้าวก็นานสุกคันแบบนี้แล้วสุกไว
<chuckles> โอ
แบบเคยใช้แบบนี้
้ เราเคยเนาะ
โดย
เว้าง่ายเราเคยเนาะน้องเนาะ
โดย
โอ้ ครับน้องกำลังเคลียร์ถ่านแล้วก็สิเอาปลามาย่างเนาะ
โดย
ฮ้อนเนาะน้องเนาะฮ้อนพอดีเนาะพอดีมากฮ้อนฮ้อนเลยน้องก็นั่งพิงไฟพิงไฟฮ้อนๆในเรือนครัวเหงื่อน้องเต็มเลยนี่ครับน้องกำลังล้างอันนี้อันนี้สิสิปิ้งเนาะน้องเนาะ
โดยพี่
โอ้น้องดาสิปิ้งครับอันนี้
โอ้จะพานเรือนวะคุ้นๆอยู่นะ
ล้างปิ้งส่วนหนึ่งก็ต้มเนาะน้องเนาะ
โดย
อืมมากินข้าวบ้านน้องดาครับมานี่น้องก็ปิ้งปลาต้มปลาเนาะสู่กินเนาะ
โดย
บรรยากาศแบบบ้านๆครับนี่ปลาก็แบบสวยงามครับผมชิ้นแบบสวยงามเลยปรากฏเนาะน้องเนาะ
ปรากฏ โดย
โอ้น้องดาบูมะกองเนาะ
บรู โดย
บลูมะกองเนาะ
โดย
บูมังกอง
อืม
บรูบรู
บูมังกอง อันนั้นก็
จากบรูแล้วก็แยกหลายๆชนเผ่ามีชนเผ่าตะโอยแล้วก็มังกอง แบบ
บูบลูนี่มี
ลายเป็นกระตัง
มีหลายแม่นบ่
โดย ทำ ทำอิฐบรูแบบมีลาวเทิงลาวเทิงกับบรูอันเดียวกันแหละ แล้วก็แยกแล้วก็เป็นชนเผ่ามังกรชนเผ่ากระตังชนเผ่าตะโอยแล้วก็มีหลายชนเผ่า
อืม อืมแต่
แยกจากบรู
แต่ว่าภาษาน่ะสิสิแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย
แม่นอยากอยากอยากโดยอยากคือกันเบิดเลยแตกต่างนั้นน้อย
อืมเป็นบางคำเนาะโอ
โดยแม่น
้ได้ความรู้ไปนำเนาะพี่เนาะได้ความรู้ไปนำครับนี่ครับทุกคนครับอ่าน้องอ่าหลังจากน้องต้มปลาแล้วเนาะน้องก็สิเอาเอาไม้นี่เคลียร์เกลี่ยถ่านออกเนาะเกลี่ยถ่านออกแล้วก็เอาไม้กาดสองฝั่งเพื่อสิวางอ่าเหล็กย่างลงต่ำๆแล้วก็เวลาย่างปลามันจั่งสิสุกเร็วแล้วก็ถ่านที่มันเป็นถ่านเผาจากไม้ออกมานี่มันสิบ่แห้งเกินไปมันจะก็สิบ่เฮ็ดให้ปลาไหม้ก่อนสิสุกเนาะทุกคนเนาะก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของเพิ่นเนาะอืมเฮาเอ่อหลังจากที่น้องเพิ่นเฮ็ดเอ่อกับข้าวกับน้ำแล้วเราก็สิกินข้าวคือว่าจะโดยนำเพิ่นก่อนแล้วเราก็จั่งสิเดินทางกลับเนาะคลิปนี้เราก็สิจบส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะเราก็กินข้าวกินน้ำกับน้องแล้วก็สิเล่นกับน้องนิดนึงเราก็จั่งสิเดินทางกลับเนาะทุกคนเนาะไปแล้วครับผมสุดยอดครับ